คลิปนี้เนี่ยนะจะเป็นคลิปที่ต่อมาจากการไปส่องนกเงือกเมื่อ อี พี ที่แล้ว เราจะไปต่อกันด้วยการล่องเรือในแม่น้ำสายบุรี ไปงมหาหอยหาปลากับชาวบ้าน เราจะเรียนรู้วิถีชีวิตชาวบ้านจริงๆของคนสามจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยนะว่าเขาเนี่ยมีการหาหอยมาทำเป็นอาหารยังไงบ้าง มันเป็นอีกหนึ่งคลิปเลยที่ผมอยากจะลองทำมันสักครั้งในชีวิต บอกเลยว่าสนุกแน่ ดีจ้าตัวเองตอนนี้ผมอยู่ที่แม่น้ำสายบุรี คือผมยังคงอยู่ที่ตำบลปล่องหอยอำเภอกระเพาะนะครับ เวลาเรามาปล่องหอยเนี่ยนะ เราต้องพูดถึงเรื่องหอยหอย
เดี๋ยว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 ถ้ามากินหอยก็ต้องกินน้ำมะพร้าวก่อนนะครับ เพราะว่าเติมพลังครับ ถ้าไม่มีพลังก็จะกินหอยได้ไงวะ
โอเค มามามาอันนี้กับวะอุตะกับวะ
Ni bodoh untuk tahan ikan. ไอ้โง่
ไอ้นี่เขาเรียกว่าไอ้โง่เหรอ
ไอ้โง่
โง่เหรอโง่เหรอ
ไอ้โง่
Hak ni dah hak habis saat ni ambil eh, pergi ah.
ใช่ใช่
Reng ada. Eh, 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 mana tengok, mana tengok.
Ai banyak.
น้ำมะพร้าวไอ้banyak.
Oh.
Ai pakai ai banyak juga.
<laughs> Banyak kok.
Oh.
Pandai saya sebut. <laughs> Hmm.
พร้อมกินหอยยัง
พร้อม
พร้อม โอเค
แข็งแรง
แข็งแรงไป
<laughs>
และคลิปนี้เขาก็ยังคงเป็นไกด์ของเราเดี๋ยวเขาให้เขาอธิบายหน่อยว่า
ใช่
วันนี้จะพาไปไหนบ้าง
วันนี้ก็จะพาไปล่องเรือแล้วก็ไปหาปลาแล้วก็ไปหา
คือก็หอยก็คือปล่องหอยเนี่ยชื่อก็อยู่แล้วใช่ชื่อตำบลปล่องหอยคือมันเป็น
หอย ใช่
signature ของเขาเลย แล้วก็เรามีเรามีในบ้านและบ้าอ
อ๋อ๋นี่นี่
อนี่มาแล้วมาแล้วนี่
นี่ครับนี่ครับ
เดี๋ยวแนะนำแนะนำกิแนะนำกิ
แนะนำแนะนำหน่อยครับ
Cari ikan, cari gemih tu boleh lah. Panas sikit-sikit tu.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถามหน่อยนึงถ้าว่าปอโอเคซินี่คนบากากอนนี่เตะถ้าปลาลอ
Let's go.
Panas ya.
อ๋อปาน่ะได้อีกปอเลยผมนึกว่าใส่แล้วแบบเรียกปลาเรียกอะไรได้ให้อารมณ์เหมือนพระอภัยมณีอ่ะที่เป่าแล้วเรียกปลาอะไรอย่างงี้โอเคไม่เป็นไรไปอาทิลูอาทิลูดอกบำรุงกี่
Dak lagi ha, tang.
Ada lagi, ada lagi. โอ้ baru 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 อร่อยกินน้ำมะพร้าวแค่แค่อึกเดียวนะน้ำเยอะแล้วเนี่ยโอ้เก่ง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 เพิ่มพลังกันเรียบร้อย
Bro, bro.
ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วที่เราจะไปนั่งเรือไปยังจุดหาหอยในวันนี้กันหอยอะ
Oh.
เราเสียเวลากับการสตาร์ทเรือเนี่ยนะอยู่สักพักใหญ่เลย แต่ว่าสุดท้ายเราก็ออกเดินทางต่อได้ โอ้ และเราก็มาเจอกับชาวบ้านที่กำลังหาหอยอยู่พอดีเลยเซเกิล
เออวะอะลัยกุมสลาม
โอ้โห เดี๋ยวเราจะมาตามติดวิถีพื้นบ้านเห็นละแม่
ใช่ใช่ครับ
อันยอลูแม่มาแกอันยอกี่
เดี๋ยว
อ้า
Dak. Ah.
ไอ้ตัวอาเกตดอกแต่ว่า
Yo.
อ่าแล้วก็ดึง
แล้วก็ดึง
ครับครับ แล้วก็ยก
ยก
ดู มีไม่มี
ดู มีไหมอ่านี่เดี๋ยวนี่หนึ่งสอง สามสี่แบบตัวกันว่า ขโมย คนที่นี่เวลาได้เขาจะใส่ในเสื้ออย่างนี้ มาเก็บไปเนาะ
ไม่ต้องจับเลยกลับเลยครับ
อ๋อ มาดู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 เออน่าสนใจมากเลย
โอ้
ดูโอเค
เออ
อืมโว้โลคนอื่นๆเนี่ยไม่ได้กินน้ำมะพร้าวสูงสุดคือยี่สิบผมกินน้ำมะพร้าวจะดูได้เท่าไหร่มา โลสิบเอ็ด
Banyak biar.
Bohongku kata makan anyo panok beligak budak tak aku belah. Oh ni nak makan anyo boleh buluh.
Mu tak nak dia asal lagi. <laughs>
Sama le jual banyak nong sehari.
Kata.
นี่หนึ่งลิตร
ครับผม
ทั้งหมดวันหนึ่งกี่ลิตร
แปด
ก็นี่สวัสดิ์ก็
สามสิบบาทครับ
แสดงว่าวันหนึ่งสองร้อยสี่สิบบาทโอ้ ของที่มีค่าอยู่แล้วสามารถสร้างรายได้ได้ผมว่าของผมจริงๆน่าจะจับเยอะแต่ว่าพอไปแล้วเขย่าเขย่าเขย่ามันก็เลยหลุด
หอยถ้าเล็กก็ออก
อ๋อ
อืม
เขาเอาเฉพาะหอยใหญ่ๆ
โอ้ลองดูนะเราจะจับด้วยมือจับด้วยมือ
เฮ้ยไม่ใช่แบบ แบบนี้นี่เขย่านี่
เยอะขยาวเนี่ย
โอ้ยนี่นี่ น้ำมันหันมาทางนี้ เราต้องหันหน้าไปทางน้ำต้นแล้วก็ โอเค
Ini terakhir itu dah.
อ๋อ
Gonyohan ini.
ยนลอยไหน
Oh.
สิ่งที่บ่งบอกความอุดมสมบูรณ์ได้ชัดเจนก็คือแม้แต่ตรงหมู่บ้านเนี่ยยังมีนกเงือกบินลงมาให้เห็นบ่อยมากเลย เอ้าแล้วดูนี่มีกุ้งตัวใหญ่ว่ายมาให้ผมจับถึงที่เลย คือแม่บอกว่า ไอเนี่ยจากประสบการณ์ที่แม่มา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 จับหอยตลอดเนี่ยมันไม่ใช่หาง่ายดอกมูดอลีมารีกันนี่มาไอ้นี่คือเหมือนกับมันมาเพื่อให้เราจับเลยอ่ะมันสายตูดอย่างเงี้ยเลย ไอ้แบบไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
เดี๋ยวเอาคืน
คือที่แห่งนี้เนี่ยนะถ้าเป็นน้ำตื้นคนจะเยอะมากมาช่วยจับหอยแต่จับหอยยังไงก็สู้พวกเราไม่ได้หรอก
พอกินมะพร้าว
จริงๆเรามาตั้งใจว่าจะมาเพื่อจับหอยนะแต่ว่าเราก็ถือโอกาสซื้อเลยสามสิบบาทหนึ่งกระป๋องโอ้แต่เป็นหนึ่งกระป๋องที่แบบ ล้นๆหน่อย แท่ง โอ้ ว้าวไปตัวกับข้าวเดี๋ยวเรา มาดูว่าคนที่นี่เวลาเขากินหอยครับเขามีการปรุงยังไงทำอาหารยังไงเท่าที่ผมได้ยินก็คือเป็นการปรุงโดยการใช้แดดดวงอาทิตย์โอเคตอนนี้นะครับในช่วงที่เรากำลังจับหอยอยู่เนี่ยพี่เขาก็เออเดินไปจับปลาไปด้วยไปไปก็ถือว่ารับพี่เขาแล้วก็เดี๋ยวขึ้นฝั่งไปเลยแม่ขึ้นเรือ มา bye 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 อยู่ปะมุล่า เมื่อได้หอยตามต้องการแล้วเนี่ยนะเราก็จะขึ้นฝั่งนำหอยไปปรุงเป็นอาหารผมไม่รู้ว่านี่คือรองเท้าแตะใครนะ แต่ว่าน่าจะเป็นของอาซมีตีนเล็ก
Khalifah kita duduk mana?
Tak mana?
Tak sini lah.
Takut makan.
เชี่ย
เย้ และมันก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะลงมือปรุงอาหารจากหอยที่หามาได้ในวันนี้ อันนี้ก็เป็นหอยนะครับที่เราจับมาได้ และก็กุ้ง กุ้งเริ่มจะเป็นกุ้งแห้งเนื่องจากว่าแดดมันแรงมากๆอันนี้คือเขาเตรียมให้แล้วนะครับมีกระเทียม มี
ขมิ้น
ขมิ้น
แล้วก็ตะไคร้
แล้วก็เราใส่เกลือด้วยไหม
ก็ต้องใส่อะถ้าไม่ใส่ก็ไม่เค็มที่จริงก็ต้องใส่พริกด้วยจะได้แซ่บแซ่บ
เออ เออ โอ้โห
แต่เราไม่ชอบแซ่บ เราชอบหอยแบบธรรมดาธรรมดา
เออ ว้า วเยอะประมาณประมาณไหนอ่ะช่วยดูนะ
แล้วแต่ชอบ
นี่
ก็โอเคนะ
โอเคดู
แล้วก็ตำ จัดให้แม่เนี่ย <laughs> เลยไปเลย
Boleh lagi pendek? Kena pula weh.
จับหอยก่อนจับหอยก่อน
จัดจัดโอ้จัดหอย
อ๋อ อ๋อ อ๋อเอาเครื่องปรุงก็
เท่าที่ผมดูเนี่ยมันไม่ต้องละเอียดอะไรมาก
ใช่
ก็ตามที่เราชอบเลยอะจ๊ะเข้าไปนี่
ก็ใช่ใช่ ให้มันได้ความรู้สึกวิสโกวิสโก
สก็ เอ้ยอย่าแต่
อ๋อได้ล้วนล้วน
แล้วก็แบบนี้ได้ละแค่นี้
ได้ได้แค่นี้
แค่นี้
แล้วก็ไปตากแดด
อะอะ ตากแดดประมาณ
<laughs> ตากแดดประมาณสองชั่วโมง
สองชั่วโมง เจอกันในอีกสองชั่วโมง โอเคตอนนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะได้แล้วนะ จริงๆยังไม่ได้ถึงสองชั่วโมงแต่ว่าแดดที่มันแรงมากๆเนี่ยมาประมาณแค่หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ดูดิ ตะไคร้ เค็มแบบกลมกล่อมเลยอ่ะ เห็นไหมพอเวลามันสุกแล้วเนี่ยหอยมันจะเริ่มอ้าเริ่มเปิดแล้วโอเค
ไหนไหนขอดูหน่อย
ดูก่อนโอเคนะ
ก็ตั้งที่ปาก
เกิดแกะอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
ขนาดเนื้อด้านในอ่ะยังมีอะไรเขาเรียกว่าสีของขมิ้นติดเลยอ่ะ อุ้ย ผมไม่คิดเลยนะว่าการทำให้มันสุกด้วยแดดที่มันร้อนมากๆนี่มันจะอร่อยอย่างนี้มันมีกลิ่นหอมของมันอ่ะเป็นความร้อนที่มันแบบค่อยๆร้อนค่อยๆร้อนอ่ะได้
นะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเอากุ้งที่เราจับมาได้ที่เกือบจะเป็นกุ้งแห้งแล้วเนี่ยมาใส่แบบนะแบบนี้แล้วดูดิ เขาเรียกว่าแบบธรรมชาติ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์ไม่ต้องอะไรไม่ต้องปรุงไม่ต้องอะไรด้วยนะเราจะมากินสดๆเลยว่ากุ้งจากแม่น้ำสายบุรีที่นี่เนี่ย จะมีรสชาติยังไงตอนนี้ผมจะมาย่างกุ้งที่แม่น้ำสายบุรีเพื่อเอาตัวรอดให้ดู วิธีการย่างเราเอาย่างง่ายๆอย่างนี้เนี่ยผมจะไม่ซีเรียสนะว่ามันจะไหม้มาอะไรไหมเพราะเราเราจะถอดเปลือกจริงๆที่เราตากแดดตะเกียบผมว่ามันก็สุกแล้วนะจริงๆกุ้งบางคนนะเอาจากแม่น้ำก็กินเลยด้วยซ้ำไปจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ย มา โอ้โห ดูมันมันดูมันของมัน หวานอยู่แล้ว ไม่ต้องไปปรุงอะไรแล้วเอาจริงๆนะ ความธรรมชาตินี่แหละมันอร่อยของมันอยู่แล้วอะ โอเคอันนี้ก็เป็นปลาทับทิมผมต้องโรยเกลือ มันเป็นสิ่งที่เราจับได้วันนี้เหมือนกันครับ เฮ้ผมก็ถึงเวลาช่วงสุดท้ายที่ผมรอคอยมานานก็คือกินข้าวจริงๆอะครับเรามีเมนูบ้านๆด้วยแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมอยากจะกินอะไรที่เราจับมาได้วันนี้ผมจะดูหน้ารสชาติยังไงนี่ นี่ อืม
อะไรไหม
ผมว่าที่มันอร่อยเพราะมันสดดูผัดเผ็ดไก่กับลูกชิ้น วันนี้ผมได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างโดยเฉพาะการทำอาหารให้มันสุกด้วยแดดและผมเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วผมว่าวันนี้ผมได้เก่งขึ้นอ่ะโอ้โหต้องขอบคุณทุกคนเลยเนี่ยว้าวมุกะไปเลย ไกด์หลักอันนี้โอเคจุดไฟจุดไฟตะกี้อันนี้ผู้อำนวยความสะดวกเคลียร์ทุกๆอย่าง และเราก็ได้เดินทางมาถึง อี พี ที่สี่ของคลิปชายแดนใต้กันแล้วซึ่งใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยนะย้อนกลับไปดูได้เลย ส่วน อี พี ต่อไปของทริปสามจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยเราจะไปที่ไหนอีกอย่าลืมกดติดตามได้เลยแล้วเจอกันก่อนก่อนจะปิดคลิป นี่คืออะไร
ใส่น้ำจิ้ม
ใส่น้ำจิ้มโอ้ยเออ อ่าใส่น้ำจิ้มใส่น้ำจิ้ม
นี่นี่ของตำนานล้วนๆ
โอ้ให้เลย โอเคแล้วเจอกันใหม่ครับ